สวัสดีครับครับผมน้องเหลิมจะมาทำผัดกะเพรา หมูกรอบเจนะครับผมผัดกะเพราหมูกรอบเจ ก็จะมี หมูกรอบ เจนะครับผมหมูกรอบเจนะ ใบกะเพรา นะครับผม เสร็จแล้วก็พริกสด ผมตำ นะครับ ผมใช้พริกแห้งนะครับผม เสร็จแล้วผมจะใส่ พริกลงไปนะครับ ผมทำสไตล์ผมเลยนะ มือผมถือกล้องด้วยอะไรด้วย มันไม่ถนัดโอเค อ๋อลืมดู ซอสแม็กกี้ครับ ไปเลย น้ำหน่อย ผงซุปหรือว่ารสดีนะครับใส่เข้าไป น้ำตาลนิด โอ้ย คือแบบมือหนึ่งจับมือหนึ่งทำไง ก็เลยเป็นสไตล์อย่างนี้นะครับผม น้ำมันงานิดนึง เพื่อสุขภาพ ถ้ามีน้ำมันหอยเจใส่น้ำมันหอยเจไปนะครับผม ครับผมพอผมมันหมดก็เลยไม่ได้ใส่ น้ำไปนิดนึง เดี๋ยวเราชิมซะหน่อย น้ำตาลนิด น้ำแห้งใส่น้ำไป ชิมแล้วรสชาติโอเค ใส่กะเพราลงไปเลย คือหมูกรอบเราจะปรุงน้ำก่อนนะครับผมปรุงน้ำแล้วค่อยใส่ หมูกรอบลงไปไหมครับ ไม่งั้น ถ้าเรา ใส่หมูกรอบไป แล้วเราก็ปรุงเนี่ยหมูกรอบจะไม่กรอบนะครับจะเหนียว คือเราชิมน้ำพอน้ำมันโอเค เราทำน้ำเข้มข้นหน่อยนะครับผม ครับผมจัดใส่จานก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับผม กะเพราหมูกรอบ เจนะครับผม วันนี้น้องเหลิมนะครับผมก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมได้ร่วมฝึกฝนทำทานไปด้วยกันนะครับผมเป็น เมนูครั้งแรกนะครับผมครั้งแรก ที่มาทำให้ ดูเลยครับทำให้ดูแล้วก็ทำให้ชิมแล้วก็ทานครั้งแรกเลยครับผมก็ ในรอบไม่รู้กี่ปีที่ไม่เคย ทานอย่างเงี้ยครับผมไม่เคยแบบ เนาะไม่คิดว่า เราจะมาทำ เหมือนของแท้ได้นะครับผม ก็ รู้สึกว่า ดีใจนิดนึงก็ต้องขอบคุณอาวุโส ใน YouTube นะครับหลายช่องทางนะครับผมที่ ได้ทำมาแล้วก็ เราก็ได้ดูแล้วเราก็ได้ร่วมเอามาฝึกฝนพลิกแพลงดัดแปลงทำตามสไตล์ของเรานะครับผม เราชอบรสชาติไหนเราก็ทำรสชาติของเราแบบนั้น นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผม ก็ร่วม ติดตามใน YouTube ได้นะครับผมพิมพ์คำว่าทุกสิ่งล้วนแล้วน่ายินดีนะครับผม สวัสดีครับ